สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูค้นตู้เย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปเจอน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ เกือบจะเน่าแล้วค่ะทุกคน ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูอะไรทานดี ค้นดูปรากฏว่าเจอหมูเมนูอะไรไม่รู้สักอย่างที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ แช่อยู่ในช่องฟรีซก็เลยเอาเมนูที่อยู่ในช่องฟรีซนั่นแหละค่ะ เป็นหมูน่าจะเป็นหมูผัดเห็ดหรืออะไรสักอย่างนะคะ เอามาดัดแปลงค่ะ วันนี้ก็เลยเอามาผัดเป็นหมูผัดพริกแกงถั่ว เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะคะ ขอให้มีพริกแกงเผ็ดไว้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ บุ๋มก็เริ่มจากการเอาพริกแกงเอาเทน้ำมันนะคะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอม พอหอมแล้วก็เอาหมูที่ได้จากในช่องฟรีซนั่นแหละค่ะ ลงไปผัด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  ใครที่ใช้เป็นหมูสดก็ผัดหมูกับพริกแกงให้สุกค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่วเสร็จถั่วสุกผัดจนถั่วสุกนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ ผัดผัดผัดบางคนชอบน้ำก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าบางคนชอบน้ำเยอะก็เติมเยอะเหมือนบุ๋มนะคะ บุ๋มก็ชอบน้ำเยอะค่ะ บางคนไม่ชอบน้ำชอบผัดแห้งๆก็คือใส่น้ำไปนิดเดียวค่ะ หลังจากนั้นพอสุกก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แต่บุ๋มชอบหมายถึงว่ามีรสชาติเค็มนิดๆนะคะ บุ๋มก็เลยเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมของน้ำปลาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความเค็มก็เพราะว่าพริกแกงเนี่ยเขาก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็เอาใบมะกรูดค่ะ ไปเด็ดจากต้นสดๆหลังบ้านเลยนะคะ ใบใหญ่มากค่ะทุกคน เอามาฉีกฉีกฉีกนะคะ หอม เด็ดเด็ดฉีกฉีกลงไปนะคะ แล้วก็ผัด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 แค่นี้เองค่ะ ปิดแก๊สค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติที่จัดจ้านมากยิ่งขึ้น ก็สามารถหั่นพริกสดนะคะ ลงไปผัดด้วยก็ได้ หรือตกแต่งให้สวยงามนะคะ แต่บุ๋มว่าพริกแกงเขาเผ็ดพอสมควรแล้วค่ะ ชอบทานในรสชาตินี้แล้วก็เลยไม่เพิ่มพริกลงไปนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ บุ๋มก็ไปตักข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาไว้สำหรับราดเลยค่ะ เพราะวันนี้ทานคนเดียวนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆทำอย่างรวดเร็วนะคะ ราดเสร็จเรียบร้อยก็ตักรับประทานได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ วันนี้ได้อะไรทานกัน นี่ค่ะน่าทานไหมคะ เมนูที่บุ๋มทำวันนี้ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยค่ะ ก็ได้ทานข้าวแล้วนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย